Alice Lock Pao พามาร้าน Nami Dessert and Coffee เรามาดูเค้กเขานะคะ ร้านนี้เขาก็เด่นขนมเค้กเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นมาการองนะคะ เด็กๆชอบมีไซส์เล็กไซส์นี้ด้วย ก็เค้กส้ม ไอศครีม ถ้าใครชอบรสชาเขียวสตรอเบอรี่รสส้มรสช็อกโกแลตนะคะ เลือกรวมได้แล้วเขาก็จะตกแต่งให้แล้วก็แพ็คใส่กล่องส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะนี่เป็นโซนห้องแอร์เนาะ บรรยากาศก็น่านั่งสบายๆ ตรงนี้ก็จะเป็น open air ถ้าใครชอบชิลๆ โล่งสบายมีร่มช็อกโกแลตเย็น แล้วก็ ice hazelnut latte นะคะ มาแล้วค่ะ เมนูสปาเกตตี้เขียวหวานแซลมอนนะคะ ข้าวราดฉู่ฉี่แซลมอนไข่เจียวกลิ่นหอมชวนกินมาก สปาเกตตี้คาโบนาร่า เบคอนไข่ เค้กช็อกโกแลตสอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่นะคะ